โอเคอย่าง SCB ที่ลงมาเนี่ย pressure ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้ำหนักส่วนหนึ่งนะครับมันน่าจะมาจากความกังวลเรื่อง NPL นะครับทำไม SCB ถูกยกขึ้นมาพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าแบงก์อื่นไม่ถูกยกก็ต้องบอกว่ามีการขยายตัวนะครับเข้าไปในพวกสินเชื่อประเภท High Yield เฉพาะกลุ่มเนี่ยเยอะแยะมากมายพอถึงช่วงหนึ่งซึ่งเศรษฐกิจมันยังเป็นอะไรที่ไม่แข็งแกร่งเนี่ย NPL ในกลุ่มพวกนี้จะขยับตัวสูงขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่ทีนี้เรามองภาพว่าด้วยไซส์นะครับของพอร์ตที่เป็นพวก High Yield ณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับถ้ามองในเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ก็มีการตั้งสำรองเตรียมล่วงหน้าไว้แล้วเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็น SCB นะนะครับเอ่อเราคิดว่ายังไม่กระเทือนที่ประมาณการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมานะครับแถวๆประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยผมก็ว่าเป็นอีกแบงก์หนึ่งที่น่าสนใจนะนะครับครับตัว SCB นะครับเราทำเป้าไว้อยู่ที่หนึ่งสามสองครับ